ไปหากระไปเรายาปลาปิ้ง เลขเลิกเขายังซื้อได้อะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้
แต่พ่อรู้สึกว่าที่จ่ายไปมันคุ้มค่าคุ้มราคา
มัน คุ้มค่าคุ้มดีกว่าเป็นไปผ่า
จ้ะดีบูลนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลได้
ใจว่าเออไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินแล้วเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
ได้คล่อง
เดินในคล่องทำงานสะดวกขึ้นค่ะ
ปวดเข่าแล้วก็ปวดหลังเป็นกระดูกทับเส้น
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
แม่ดูในคลิปในเฟซอะไรเนี่ยแหละ ดูนั่งดู
เออ
ก็ดูมานานเลยแหละ แต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยแหละปุกละพันสองพันก็ซื้อ แต่ว่า ไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
อ่าแม่ก็เลยตัดสินใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละ ลองดูเห็นรีวิว
อ๋อเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
ห็นรีวิวเยอะอันน่ะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
ซื้อ
ค่ะ
มากินกล่องเลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
อืม
ปวดมากปวดจนร้องไห้
กระเบนเหน็บแล้วแม่แม่เล่าอาการสิแม่ปวดตรงไหนก่อนที่จะทานไง
ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันรั้งเหรอ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้
อืมจ้ะแล้ว
ก็เออมันปวดทนไม่ได้ นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
มาซื้อกินกล่องหนึ่งกินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้น เราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้
ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่แม่ แม่สังเกตไหม
ท้องที่สาม
โอ้
แม่คิดว่ามันดีไหมเอ๊ะมันรู้สึกมัน เอ๊ะมันเบานี่นะ
จ้ะ
มันก็ยังไม่หายไงเนาะมันยังไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกว่ามันลุกได้
จ้ะ อ่า
แต่ก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้ะ
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย อ่า ช่วยยืนก่อน
ของเขาเดินในดังคุกคักคุกคัก
เออ มีเสียงดัง
เสียงดังเลย
ค่ะ
เหมือนมันจะรุดออกอะ
เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้ตะกระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าพันกว่าบาทนะก็ซื้อไม้เดินให้หัดเดิน ก็
อ่า
ก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยอ่ะซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อน
อ่า จ้ะ ให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่า
ลูกสั่ง
เพิ่มมาอีกกล่องนึง
เพิ่มอีกกล่องนึงกินอ่ะกล่องนึงก็โอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
จ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่องตัดสินใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลย
โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้ตามหัวเข่าก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่ลั่นไม่ลั่น
เห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปนู่น
เล่าเลยนะ
บ้านคนนู้นคนนี้ได้นะ ไปไกลได้แล้ว
ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่
หาเราคุยได้แล้ว
ไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเนี่ย
ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจเมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้ มันพับขาไม่ได้ มันเหยียด
อ๋อมันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่
พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้ ขาพับไม่ได้
ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะ
ไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูลเนี่ย
ประมาณสักสามปีสี่ปีที่เป็นหนัก
สามปีสี่ปีเลยเหรอแม่นะคะแม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
ๆโอ้หลายคงจะหลายหมื่นแล้วลูกถ้านับเป็นเงิน
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็ก ๆ กล่องใส่ยาถามแต่ลูกแต่ลูกเป็นคนสั่ง
เอ่อสารพัดยี่ห้อแม่
สารพัดยี่ห้อ
แม่เคยได้ไปฉีดยาหรือว่าไปฝังเข็มอะไรพวกนั้นแม่ไปนวดอย่างเงี้ย เคยได้ไปไหม
ไม่ไม่นวดไม่ได้มันเจ็บ
มันเจ็บมันนวดไม่ได้มันจับไม่ได้เลยแม่
เลยแม่นวดไม่ได้เลยเจ็บ
นะคะ
เจ็บ
แต่
ยับไม่ได้หัวเข่าไม่ได้
จ้ะตอนตอนนี้ก็คือเจอดีบูลแล้วนะคะ
เจอดีบูล
เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็พูดได้ว่าปกติหรือยังเนี่ยแม่หายปกติยังพูดได้ว่ายังไงไหม
ถือว่าปกติแล้วปะ
ถือว่าปกติ
เพราะว่ามันไม่ปวดนะแม่อยู่ได้เฉยๆไม่ปวดไม่อะไร
ค่ะ
เพียงแต่เราเดินก็อาจจะตูตาเพราะเราตัวใหญ่
อ๋อแม่น้ำหนักเยอะบ้างแล้วแม่อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิมบ้างเนาะ
ไม่คล่องตัวมัน
ค่ะคุ้มค่าไหมแม่
คุ้ม
แม่ว่า
ดีน่ะมีดีบุญออกมาเนาะคนเป็นแบบนี้เยอะ
ใช่ มันเป็นโรคของผู้สูงวัยเนาะ
นี่กำลังซื้อให้ตากิน ตากำลังปวดหัวเข่า
ใช่พ่อมีอาการปวดตรงไหนก่อนที่มาทานดีบูลเนี่ย มีปวดตรงไหน
มันปวด มันปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวด
ปวดเนี่ยขาขา
ขา อ๋อสะโพกล้าวลง
ไอ้ สะโพกแล้วปวดเนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันเพิ่งเป็นที่มันที่ตอนหลังตอนหลังว่ามันที่ว่ามันมันหัวเข่าไอ้มันกินแล้วมันหัวเข่ากระดูกไปโรงพยาบาลเขาไอ้เอ็กซเรย์ดูเขาบอกกระดูกเสื่อม
เหยียดเลย ใช่ค่ะพ่อเป็นโรคของผู้สูงวัยเนาะ
แล้วจนแขนหักเนี่ยนี่แต่หายดีแล้ว
เพราะว่าอุบัติเหตุล้มใช่ไหมคะ มี
ก็ผ่าตัดด้วยสะโพก
ผ่าตัด
ไอ้
เนี่ยขาไม่ใช่ขาหักรถชน
อ๋ออุบัติเหตุรถชนเลยค่ะพ่อ
ใหญ่ก็มาชนปิกอัพ
อืม
รถเละหมด
อ๋อ อันนี้หลายปีหรือยังนี่ อุบัติเหตุนี่หลายปีหรือยัง
สี่สิบสี่พร้อมกัน
อ๋อทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลย
ฮะ
ค่ะ เป็นพร้อมกันเลยไปด้วยกันอุบัติเหตุนั้นโอ้นะคะ
ไปด้วยกัน สองคนเลย
ค่ะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องสะโพกร้าวตามขามาตั้งแต่ปีนู้นใช่ไหมพ่อ
ใช่
ค่ะ
สสี่สิบสี่
พศ44 ก็คือรักษามาโดยตลอดใช่ไหมคะ พ่อเล่าซิพ่อไปอะไรมาบ้าง หมอยังไงมาบ้าง
โอ้ผมนี่อุปสรรคมันมีหลาย
เออ
อ่ารถชนขาหักไอ้แขน
แขนก็หักอีก
นี่มันหักตนไอ้ข้างนี้มันเป็นต่างไอ้รถชน
จ้ะ
ข้างนี้มันลม
ล้มที่ว่า
เมื่อกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยสี่สามสี่เดือนนะมั้ง
อ๋อประมาณสามสี่เดือนนี้เองเนาะพ่อเนาะค่ะ
ฮะ
ก็มีอาการปวดสะโพกล้าลงตามขานะคะมีชาไหมพ่อ
ครับ ลงขามือชาเท้าชา
อ่า และ
วิ่งครั้งแรกมือชาเท้าชา แล้วก็ไปผ่าตัดมันผ่าตัดที่
ท้ายทอย
โรงพยาบาลไหน
อ๋อ
คืนเนี่ยเขาจะทาทั้งคืนตามนี้ตามมือตามเท้า
อ๋อ
โรงพยาบาล
ปวดดึงก็คือ
อะไร
มียา มียามาทาเนาะแม่ มียาบรรเทา
ยาทา
บรรเทาในการปวดอะไรเนาะก็ช่วยทาด้วยเนาะ
บรรเทามันไม่หายหรอกแต่มันเบา
จ้ะ
ทาแล้วหาทารู้สึก
บรรเทา
หายปวดเลย
อืมบรรเทาเฉยๆเนาะพอเนาะแต่ยาหมดฤทธิ์มันก็ปวดขึ้นมา มันไม่หายนะคะ
ครับ เวลาปวดทาหาย
ค่ะอ่า คุณพ่อได้แบบสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ๆ มาทานเยอะไหมคะ
โอ้ย
มีหลายตัวไหมที่พ่อสั่งซื้อมาทาน
เยอะเลยแหละทำไม่ได้ฉันเอาทิ้งกันจริง
อะไร
ยายาอื่น ยี่ห้ออื่นๆอ่ะพ่อ
โอ้เยอะแยะ ผมมีอะไรผมสั่งทาง
เออ
ทางมาวิทยุก็จะสมัยก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นี่นะ
อ่า วิทยุก็สั่งทางวิทยุ
ครับครับ
เออ ทุกวันนี้มาเจอทางอ่าออนไลน์วิเฟซก็สั่งทางนี้
นะ
ใช่ไหม
สั่งทางนี้ไม่ไม่ได้ใช้วิทยุก็ใช้อย่างนี้
เออ จ้า
เมื่อก่อนซื้อตำไอ้โทรทัศน์มาตั้งแต่โทรทัศน์นั่นแหละ
ๆคิดจะสั่งยิ่งยงอีกแล้ว
เออหลายหลากหลายหมดเงินเป็นเป็นระดับไหนพ่อหมดเงินเป็นเงินอะไรเนี่ย
อะไรเออ
เป็นเงินหมื่นหรือเงินแสน
ฮะ
เงิน
โอ้กินมาเป็นหมื่นแล้ว
หมดเงิน เป็นหลายหมื่นแล้วใช่ไหมพ่อหมดค่า
หลายหมื่น
หลายหมื่นแล้ว
รักษาเนี่ย นะคะ
แต่ไม่ได้ลงทุนทีเดียว ทีทีละสองพัน
อ่า เออ
ทีละ
พุทธิยาดิ
ทยอยซื้อยี่ห้อนี้มาทานแล้วไม่เห็นผลไม่ดีขึ้นก็หยุดส่วน
แต่แต่ยานะที่
ไม่รู้ว่า
ส่วนมาก
เติมน้ำมาให้เรา
เขาว่ายาอะไรดีโฆษณามาอะไรดีก็
คล้ายๆมันตัวแทน
จ้ะ
ซื้อ
อ่า
ซื้อทางนั้นซื้อเดือนละหกพันก็ซื้อ
อืม
นั่นแหละโคโรฟิล
เขา
กินแล้วกินเดือนละหกพันก็ซื้อ
จ้ะ
อ่า
และตอนหลังไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเลยใช่ไหม
ตอนหลังมาก็ไม่จะมากินอันนี้หาย
จ้ะ โอ้พ่อพ่อทีนี้หลังจากทานดีบูลนะอะเป็นยังไง
มามากินเนี่ยมันมันกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้สึกมันไม่ปวดสะโพกแล้วไม่ปวด
เนี่ย
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอะสลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไปไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอะตัวมันเนี่ย เนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มันตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามันนิ่ม
เออ เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเฮ้ยเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเออเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่ มีอะไรดีก็กินนะแม่ เอาวะ
แม่แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
เออ ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ
ค่าคุ้มราคา
มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ต้องทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้บนนั้นแหละแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
ค่ะ
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะมึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะ มาลองทดลองตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยอะมันโคตรสุดยอดเลยนะ
อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ย เป็นกันเยอะแยะไปเนี่ยปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้องทนปวดนะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
ชวนชวนๆกัน อ่า
บุญตัวนี้ดูนะคะ
อ่า
แม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูลเนี่ย
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะคุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
อ่า อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กิน
ว่า
นอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เออ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เออ เดินมาเรื่องจริง
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นเต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันเนี้ยเบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอะ
ซึ่ง เห็นไหม
เออหน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะ เราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบอีต้อยเนี่ย นะฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกอีต้อยนะถ้าแกเป็นแบบอีต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะมันก็ไม่ยอมหายหรอก มันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละ เชื่อมา
นานใช่ไหม
เออเรื่องจริง
อันนี้ ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัว แม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัว แต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ใช่ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉัน ฉันกลัว
จ้า อ่า
ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ย ฉันไม่เคยเข้าบ้านโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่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 ยอมกิน
นานนะคะ
เออถามแฟนได้ ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปลง
ถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่ต่างแล้วอ่ะจริงไหม
ค่าคุ้มราคา นะ นะคะอ่ะ
อืม เหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะต่างใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
เออ ดีมากเลยอ่ะ
พูดพูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้ได้ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันสบายมันโล่งอะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอะ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้า
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
อ่ะ
มันก็ทุเลามันก็หาย หายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็
หายแล้วก็เป็นเหมือนเออก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม จ้า
คล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
อืม จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
ก็
มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อเนี่ย
เออ บางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะยกไม่ค่อยขึ้น มันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลย ยังนึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงิน ยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเอง
อืม
ไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้
เนาะพ่อ
ไปไหนไม่ได้
ใช่
มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้ เดินไม่ได้
ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานแล้วก็
เออ
ซื้อเองจ้ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับอ่าท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้ะ
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ย เป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้ะ
ไม่มีใครมาจ้างไม่ก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
อ่า จ้ะแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
อืม ก็พ่อค้าเหมือนกัน
จ้ะ ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผล พอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ย
ใช่
ทั้งวันเนี่ย กินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่อง ถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อ่า
อย่าไปฟังคนอื่น
อ่า ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อ ขอให้พิสูจน์อ๋อ
จ้ะ อ่า
มันก็ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าเออ ไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลยอะ
อืมค่ะ
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนอื้อหือเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ถือว่า เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวโอ้ยไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมด แล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อบานบานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ย
เท่าไหร่ เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมด รักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิม คือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ถ้าคิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธี แต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษา
อ่า
ตั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
ค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะคุณแม่
ชื่อปัญญาคล้ายชูกุลจ้ะ
คุณแม่ปัญญานะคะ
จ้ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบแปดปีแล้วจ้ะ
โอ้อายุหกสิบแปดยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะอ่า
จ้า
ก่อนหน้าเนี้ยค่ะ คุณแม่คุณแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดเอวจ้ะแรกๆก็ปวดเอวก็ร้าวลงมาขาร้าวลงมาตรงหัวเข่าเนี่ยจ้ะ
ค่ะ ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ
ปวดจนจ้ะปวดจนเดินไม่ได้อะจ้ะ
อ๋อ คุณแม่ปวดมานานหรือยังคะ
ปวดเอวนี่ปีห้าเก้าแต่มาปวดหัวเข่าในปีหกสองเนี่ยจ้ะ
จ้ะ
หกสิบหกสองนี่แหละ
ค่ะ อ่า ก่อนก่อนที่คุณแม่จะมาเจอตัวดีบูนนะคะคุณแม่รักษาด้วยวิธีไหนมาบ้างคะ
อุ้ยไปทุกที่ทุกทางทุก ทั่วอาทิศเลยตรงไหนว่าดีลูกเต้าก็พาไปบีบไปนวดไปยันร้อยเอ็ดน่ะก็ไปนวดก็ไม่ก็ก็ไม่หายกลับมาก็เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ฉีดยาก็ได้สองวันก็หายปวด <laughs> ก็หายมาปวดเหมือนเดิมจ้ะทุกวิธีแล้วจ้ะ
รักษามาทุกวิธีแล้วใช่ไหมคะ อ่า คุณแม่ทานดีบูนนะคะ คุณแม่อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นนะจากกล่องแรกก็รู้เห็นผลเลยว่ามันเบา ก็เลยสั่งมาอีก ติดทานติดต่อกันสี่กล่องก็รู้สึกว่าหายปวดสนิท
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่ต้องนี่แล้วเดินเองได้
อืม สุดยอดนะคะสี่กล่อง
จ้ะสุดยอดของเขาดีจริงๆ
สี่กล่องหายเลยเหรอคะคุณแม่
สี่กล่องหายเลยจ้ะกล่องแรกก็รู้สึกว่าเบาเลย
อ๋อ ค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ หายภายในสี่กล่องนะคะ ได้ยินว่าคุณแม่แนะนำพี่สาวและเพื่อน
เนี่ยอ่าพี่สาวก็ทานสองกล่องเขาก็ไม่ปวดแล้วเขาก็เลยหยุดทานเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนเห็นว่าคุณแม่งอเข่าไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้จ้ะนั่งขัดสมาธิไม่ได้ขึ้นบันไดก็ไม่ได้นั่งต้องเหยียดขา
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ขัดสมาธิก็ได้
ค่ะ ไหนคุณแม่ลองทำให้ดูหน่อยสิ
เนี่ยจ้ะเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนจะจะนั่งอย่างเงี้ยจะนั่งอย่างเงี้ยไม่งั้นก็เปลี่ยนมาทางนี้
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ
จะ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 มาเนี่ยมาเนี่ยอย่างอย่างนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่า
เห็นผลจริง ๆจ้ะ
แล้ว ถ้ามีคนถามคุณแม่ว่า ดีบูนจ้างคุณแม่มาไหมสำหรับ
โอ้ไม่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 ได้จ้างหรอกลูกไม่ได้จ้างอันนี้เรื่องจริงลูก
นะคะไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมคะ
จ้ะเรื่องจริงลูกกินจริง คนในบ้านก็แนะนำเขาอยู่หลายคนอยู่
อ๋อสุดยอดมากเลยค่ะคุณแม่
จ้ะเขาเห็นเดินได้เขาเลยถามไงเพราะแต่ก่อนไปต้องใช้ไม้ใช้ไอ้ลูกเนี่ย
อ๋อค่ะ
พยุงไป แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดินไปเองแล้วใส่บาตรทุกวันก็เดินไม่ต้องถือไม้เท้าแล้ว
ถ้าให้คะแนนดีบูนคุณแม่ให้กี่คะแนนคะจากร้อยคะแนน
ถ้าร้อยเนี่ยแม่ให้เต็มร้อยเลยลูก
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ
เห็นผลจริง ๆ ลูกไม่ได้โกหก
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คนที่เขาปวดกินแล้วหาย
อยากให้คุณแม่แนะนำอ่าคนที่มีอาการเหมือนคุณแม่ค่ะ ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ
จ้ะก็อยากให้คนที่ปวดนะลองลองลองกินดูจะเห็นผลจริง ๆ ไม่ไม่ได้โกหก เพราะอยากได้บุญเหมือนกันรู้รู้สึกว่าเวลาตัวเองปวดนะมันทรมานมันบอกไม่ถูกเลยอะ อยากให้หายเหมือนกันลองกินดูเลยค่ะ ถ้ากินสองกล่องไม่ไม่เห็นผลก็ไม่ต้องกินแล้ว แม่กล่องเดียวยังเห็นผลเลย
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกค่ะ
แต่อยากหายขาด
สุดยอดมาก
จะเบาตั้งแต่กล่องแรกเลย ทีนี้เรามันเป็นมานานไงสะสมมาหลายปีแล้วไง
ค่ะ อืมตั้งแต่ปีห้าเก้าใช่ไหมคะ
จ้ะตั้งแต่ปีห้าเก้าวันเริ่มตั้งแต่มิจำได้ว่ามิถุนาเนี่ย เดือนเดือนเกิดนี่แหละ เจ็บแล้วก็ปวดแล้วก็เนี่ย แต่ตอนนี้ บอกลูกลูกบอกสั่งเลย แม่กินเลย แม่กินเลย
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า
ที่เป็นสะพานบุญนะคะ
หนูก็เหมือนกันเนี่ยลูกแนะนำเอาของดีๆ มาให้ คุณแม่ได้หายเจ็บหายปวด หนูก็จะเจ็บจะปวดลูกให้สุขภาพแข็งแรง
เออค่ะอ่าโอเค
เห็นผลจริง ๆจ้ะ
ค่ะขอบขอบคุณจริงๆ
อย่าเสียดายเลยเงินน่ะ
ค่ะ
ไม่มีก็ต้องหาแล้วขอให้มันเดิน
เนาะ